สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทัวร์ลงแซนเคลื่อนไหวล่าสุดดูไม่เสียใจกับการเสียชีวิตแตงโมสักนิดจากกรณีที่ไฮโซปอนั้นได้ประกาศบวชให้แตงโมนิดากลางรายการโหนกระแสโดยไฮโซปอจ๊อบกระติกแซนได้มาออกรายการโหนกระแสไขปริศนาถึงสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมนิดาและมีช่วงท้ายของรายการที่สังคมให้ความสนใจเมื่อไฮโซปอนั้นได้ประกาศบวชให้แตงโมนิดาท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอีกทั้งได้เผยคำพูดสุดท้ายก่อนแตงโมนิดาพลัดตกเรือต่อหน้าต่อตาโดยแซนนั้นได้กล่าวว่าแตงโมเดินไปฉี่ท้ายเรือในขณะที่ตนเองนอนเล่นโทรศัพท์มือถือแต่ไม่ได้สนใจเพียงแค่รู้ว่าแตงโมจับขาขณะฉี่แต่เมื่อแตงโมจะลุกขึ้นก็เหมือนจะเสียหลักล้มเลยขอจับแซนแซนจึงกล่าวว่าเดี๋ยวกูตั้งหลักก่อนก่อนที่แตงโมจะกรีดตกน้ำไปต่อหน้าต่อตาจึงตะโกนบอกเพื่อนทันทีโดยเผยสาเหตุที่ไม่ได้ช่วยแตงโมเพราะตัวเองอาจจะตกน้ำลงไปด้วยได้และต้องบอกว่าล่าสุดทัวร์ลงแซนวิสาพัชหลังเคลื่อนไหวล่าสุดชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโดยงานนี้แซนวิสาพัชก็ได้โพสต์ภาพยิ้มแย้มจนดูไม่เสียใจกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาสักนิดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาถล่มวิจารณ์อย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ